คลิปนี้เป็น คลิปของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภนะฮะในเดือนกรกฎาคมปี 65 นี้นะครับ ในเดือนนี้นะครับระมัดระวังในเรื่องของความที่ตัวคุณเองนะครับ จะเป็นคนที่จุกจิกจู้จี้เป็นคนที่ค่อนข้างจะ มีระเบียบประมาณนึงนะครับ ไม่ประมาณนะมากเลยแหละ ระวังความจุกจิกจู้จี้นะครับ ซึ่งจะประกอบกับในเดือนนี้นะฮะความรั้นความมั่นใจเอาเขาเรียกว่ามั่นใจตัวเองสูงเกินไปของตัวคุณเองนะครับ ก็ต้องระมัดระวังนะครับ ว่า2อย่างนี้มันรวมกันเนี่ย นะครับ มันจะทำมาให้คุณเนี่ยไปประสบปัญหาได้นะครับ ในเรื่องของการเงินนะบางทีเดือนนี้คุณอาจจะต้องหมุนเงินเป็นมือระวิงเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าก็จะผ่านไปได้นะครับผมเพราะมีเขาเรียกว่าคนลัคนาพฤษภเนี่ย ในเดือนนี้นะครับ คุณจะสามารถหมุนเงินไปได้เป็นอย่างดีนะครับ และบทสรุปของเดือนนี้นะฮะก็ในเรื่องของการงานเนี่ยถือว่า ไปได้ดีนะครับผมยิ่งถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการติดต่อกับทางต่างประเทศนะฮะก็จะประสบความสำเร็จไปได้อย่างดีนะครับ ก็สำหรับเดือนนี้นะครับ ก็ระมัดระวังนะครับ ในเรื่องของความจู้จี้จุกจิกของตัวคุณเองนะครับ แล้วก็ความรั้นนะครับ ของตัวคุณเองเช่นเดียวกันนะครับ จะนำพาให้เกิดปัญหาเอาเนาะ ก็แต่ปัญหาใดๆเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับโดยเฉพาะเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยตัวคุณเองเนี่ยสามารถที่จะหมุนจนผ่านไปได้นะครับ ส่วนการงานก็ดีเช่นกันนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับผม ในทุกปัญหานะครับ และก็ยินดีกับทุกความสำเร็จนะฮะ ก็สำหรับลัคนาราศีพฤษภนะครับ ในเดือนกรกฎาคมปี 65 นี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ